ตอบคำถามครับ พี่ใช้โปรแกรมอะไรในการเปิดทุก time frame ในเวลาเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ที่ผมใช้ดู time frame หลาย time frame ในเวลาเดียวกันนะครับ ก็จะมี day มี H4 นะครับ แล้วก็มี H1 M15 นาที แล้วก็ 5 นาที และเล็กที่สุดก็คือ 1 นาทีนะครับ แพลตฟอร์มที่ผมใช้ครับ มันจะเรียกว่า ctrader ครับ ข้อดีของ ctrader นะครับ ก็คือคุณสามารถเปิดหลาย time frame ได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินครับ หรือว่าจะมีเว็บไซต์อีกอันหนึ่งที่เป็นเว็บไซต์ยอดนิยมของเทรดเดอร์ที่ชื่อว่า tradingview ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ อย่างตัวอย่างนี้ผมดูทองครับ time frame month นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะทำ new high ใหม่นะครับ ทะลุแนวต้าน all time high ครับ เสร็จแล้วก็มาดู time frame ที่เล็กลงครับ time frame week นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นจุด all time high ครับ ประมาณ 2,052 ครับ แล้วก็ time frame เล็กลงมาครับ time frame day time frame 4 ชั่วโมง time frame 1 ชั่วโมง แล้วก็ time frame 15 นาทีครับ นี้ผมสมัครแพ็กเกจแบบ Go นะครับ ก็คือเปิดได้ 2 ชาร์ต แต่ถ้าเกิดเราอยากเปิดแบบ 4 ชาร์ตในเวลาเดียวกันนะครับ เราก็กดตรงนี้ พอกดปุ๊บมันก็จะขึ้นมาให้อัปเกรดนะครับ ตอนนี้ผมใช้แบบ Essential นะครับ ถูกสุดครับ แต่ถ้าเกิดอยากดู 4 จอ 8 จอ 10 จอนะครับ มันก็ต้องกดอัปเกรด 2 ชาร์ต 5 indicator นะครับ ตกเดือนละ 12.95 เหรียญนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากดู 4 ชาร์ตนะครับ มันจะแพงขึ้นนะครับ 2 เท่าเป็น 24 เหรียญ แต่ถ้าเกิดเราอยากดู 8 จอนะครับ มันจะตก 50 เหรียญครับ แพงขึ้น 2 เท่าเรื่อยๆเลย ผมก็เลยซื้อแบบแค่ 2 จอนะครับ แล้วก็เปิดหลายๆ window นะครับ ก็เป็นการประหยัดเงินนะครับ ก็ลองไปกดลิงก์ในการซื้อ tradingview แบบ Pro ได้ครับ ในลิงก์ bio ผมครับ แต่ถ้าเกิดไม่อยากเสียเงินนะครับ ก็สามารถใช้โปรแกรม ctrader ในการดูหลาย ๆ จอได้นะครับ ผมแพทริกสอน Trade ครับดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ไปที่ลิงก์ bio ผมครับ ถ้าอยากใช้ tradingview นะครับ ก็กดที่ลิงก์นี้ครับ แต่ถ้าเกิดอยากใช้ ctrader นะครับ ไม่ต้องเสียรายเดือนครับ เราก็จิ้มลิงก์นี้ครับ พร้อมกับเทรดกับ liquidity provider ครับ spread ต่ำมากครับ แต่ก่อนคือการจะเทรดกับ liquidity provider ได้ต้องสมัครในรูปแบบบริษัทนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาให้บุคคลทั่วไปสามารถเทรดได้แล้วนะครับ ได้ spread ต่ำๆ เหมือนเทรดกับผู้ให้บริการสภาพคล่องได้เลย สถาบันการเงิน